ความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆดูเหมือนจะเตรียมพร้อมแล้วนะคะสำหรับพรรคพลังประชารัฐก็เตรียมแถลงเปิดนโยบายและเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคทั่วประเทศท่ามกลางกระแสกดดันและการถามถึงความชัดเจนทางการเมืองเมื่อรัฐมนตรีในครม.ประยุทธ์ห้านั้นร่วมงานอยู่ในพรรคด้วยนะคะ
ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเมื่อวันเลือกตั้งนั้นชัดเจนแล้วความชัดเจนที่ถูกทวงถามมากที่สุดในตอนนี้ก็คือการตัดสินใจทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและสถานะของรัฐมนตรีอีกสี่คนที่ร่วมงานอยู่กับพรรคพลังประชารัฐค่ะ
มาว่ากำหนดวันเลือกตั้งมาชัดเจนในการตัดสินใจจะเร็วขึ้นไหมคะ
คืออันนี้นะครับอย่างผมเรียนไปนะครับเดี๋ยวก็รอทั้งสี่คนครับคือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่กับความพร้อมของทั้งสี่คน ในแต่ละคนเนี่ยก็กำลังดำเนินงานเก็บการของแต่ละคนนะครับท่านอุตตมะก็เก็บไปเยอะผมก็เก็บไปเยอะแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอ พอออกมาชัดเจนอย่างเงี้ยผมว่าเราก็เดินหน้าต่อได้ครับครับ
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าหารือกันแล้วไม่มีอะไรติดขัดก็พร้อมจะตัดสินใจลาออกทันที
ใช่ใช่ อันนี้เรายืนยันมาเสมอนะครับทางท่านอุตตมะเองทางกับผมเองเนี่ยก็ได้ยืนยันว่า มันจะมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมของเราว่าจะเป็นวันไหนครับ
หลังนายกอบศักดิ์ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ารัฐมนตรีทั้งสี่คนพร้อมจะลาออกในเวลาที่เหมาะสมจากนั้นทั้งนายกอบศักดิ์นายอุตตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ก็เข้าพบกับนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ที่ห้องทำงานชั้นหนึ่งตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนานประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ขณะที่พรรคไทยรักษาชาติโดยร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคก็เห็นว่าวันเลือกตั้งชัดเจนแล้วการจัดการเลือกตั้งก็จะต้องกระจ่างด้วยแล้วก็ย้ำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมรัฐมนตรีทั้งสี่คนนั้นชัดเจนทางการเมืองแล้วก็แสดงสปิริตทางการเมืองค่ะ เช่นเดียวกับนายจตุพรพรหมพันธ์ในฐานะกองเชียร์พรรคเพื่อชาติที่ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีเสียสละด้วยการลาออกจากตำแหน่งเพื่อทำงานการเมืองอย่างเต็มตัวไม่เอาเปรียบนักการเมืองและพรรคการเมืองอื่นค่ะ ด้านนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ประกาศความพร้อมสู่การเลือกตั้งนำประเทศสู่ความเป็นประชาธิปไตยสร้างสังคมที่คนไทยเท่าเทียมกันและหลังการประชุมซักซ้อมแนวทางการหาเสียงกับว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคนายวิเชียรชวลิตนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐก็เปิดเผยนะคะว่าพรรคจะแถลงเปิดนโยบายหาเสียง ในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าภายในสัปดาห์หน้าจะแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส ของพรรคได้ทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ คน และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จากนั้นนะคะก็จะเริ่มกระบวนการพิจารณาและก็ลงมติเลือกผู้เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคต่อไปค่ะ